นี่เด้เสียง
ไม่ไปดูเหรอ
ไม่ โอ้โหน้ำเยอะมากเลย ดูสะพานเราสิคะน้ำจะท่วมสะพานแล้ว ที่เลี้ยงแพะเราโดนน้ำท่วมหมดแล้ว ตอนนี้แพะโดนขังอยู่ในคอก ดูพ่อกับแม่น้องเนยไปเอาปลา จะมีไหม เราจะได้ปลาไหมวันนี้ เอียง อ๋อ โอ้ โอ้ยเนยที่เล่นน้ำหนู <laughs> น้ำท่วมมันเลยนะเนี่ย โอ้ดูกบกินงูเลย <laughs> ไม่ใช่งูกินกบแล้วลูก จะไปกบกินงูอะไร <laughs> เนยลงไปกับพ่อไหม ลง
เอาไปน้ำหนัก
เอาแท็บเล็ตไปให้แม่นิดไว้ก่อน
ไม่ลงหรอกลูกเดี๋ยวมันพัดไปกับน้ำ
หนูไม่หนูไม่ได้ตัวเตี้ยนั้นนะ
โอ้ยมันน้ำทำแรง
น้ำมันไหลแรง หนูไม่ได้เอาชูชีพมา น้ำมันลึกไปตรงนั้นน่ะ
แค่ไปหากิน
โอ้ตรงนั้นก็ขาดอีกแล้ว เป็นตามีปลาไหม เออ โอ้มีอยู่แม่นิด โอ้ ไอปลาอยู่ตัวนี่ ไม่อยู่พอได้หมก เอาแม่นิดมาใส่เทใช่ไหมแม่นิด แม่นิดมาเทซอยแม่
ไม่ถือ
ไหนถือไว้เนี่ยวางไว้ก็ได้ก็มันเป็นถุงยางเนี่ย เว้ย มันก็สิเหียย้อนถังเธอนี่แหละ
เอา
โอเค ปลาข้อนะ
จับดี
ปลาขาวน้อยน้ำหมก
ๆปลาขาวน้อย
ไม่ถึงมันติดยาก
มันมีอะไรติด
ไม่มีอะไร
ใบไม้
นุ่มๆนะปลา
เออแต่ว่าเสียวก็ยานเป็นงู
แล้วก็เสียวอยู่เลย
<laughs> ตั้งแต่ว่าเสียวยานเป็นงูอยู่เด้วดิ
ปลา
ไอ้ถ้าเป็นงูป่าบ่เหลือหรอกว่ามันจะกินปลาละ
เพราะว่ามันถือหลังทางมันถึงอะไรมันปากแข็งเลย
โอ้ ปลาช่อนหนึ่งตัว
เอามีปลาช่อนเลยเหรอ
ท่อนน้อย ปลาป่น
ปลาขอน้อย
โอ้ยมัน
เออมดเยอะ
โยให้มันหนักนักไป
โอ้ยโอ้ยน่านะ
เดี๋ยวว่าโอ้ยมันไปไปเอา หยาตกตก
อืม
จ้ะ อยากดูกบกินงูอีกแล้วโอ้ยเดี๋ยวมันว่างูกินกบยังสิมากบกินงูอย่างนี้นี่
กบเก่ง
กบยังสิไปกินงูได้ลูก
ง่าย
กบกินกบตัวใหญ่กินงูตัวเล็ก
อืมเสร็จแล้วเราก็ใส่ไว้เหมือนเดิม ช่วงนี้น้ำมาเราก็จะมีปลากินอุ้ยหน่อไม้ หน่อไม้ก็ถึงน้ำท่วม
พัดกันเนี่ย
ปิดดีดี เราต้องปิดดี
ข้าวอันใหญ่หายเลยนะ
นั่นดี
เสือแขนยาวหมดตึง ปิดสลักไว้อย่างดีแล้วก็เอาไว้เหมือนเดิม ชื่อมาดูซิน้องเนยเราได้ปลาเยอะไหม
หนูก็หาปลาตัวนั้น
อะไรนะ
หนูก็เอาปลาตัวนั้นเข้าหาแม่แม่พาหนูไปดูกบกินงู
หนูจะเอาปลาไปทำอะไรล่ะ
ไม่บอก
เอาไปปิ้งเหรอ
ไม่
ปลาขาวน้อยนั่นน่ะไม่ใช่ปลาขาวน้อยปลาคับของไม่ได้ไม่รู้จักปลาคับของปะ
ไม่รู้
เอาไหมมันเบิ่งนะอันนี้ว่าปลาคับของอ่ะตัวใสๆ
ปากกา เห็นแล้ว แล้วมองไม่เห็น
ปลาคับของ
ปลาเชื้อ ปลากระจก
อ่ายังไงคะเรียกปลาตะกัว
หมูตัวใหญ่เลยนาย
ตัวใหญ่เลย
มันเป็นสายอ่ะ
เออมันจะใส่ไงปลาเนี้ยมันจะใส่ หาถังมาใส่แล้วไปเลี้ยงดูเลย
ไม่เห็นมีปลาคาบของเลย
นี่แหละเขาเรียกปลาคับของ อืม อืม พอแล้วแรง <laughs> โอ้ปลาขาวเยอะ
อืม อยากเล่น